ขวาเนียน
ขวา
โอ้โหไม่ตาย
โอ้
หายแล้ว
กลางเรายังอยู่กลับไปแล้ว
ยเหี้ย
กลับแล้ว
กลับมาแล้ว ขวาแล้ว บนแล้ว
ยิงขวา
กลางอีกไอ้เหี้ย
ขวาเยอะจัด
โดนแล้วซ้าย
กลางออก
ตายเข้า
ยิงขวาเจ็บ
ซ้ายตาย
ตาย
เอ้าอยู่ไหนวะ
จริง
โอ้ยแตก
ปาด
กลางปาด
ตาย ตายเข้า
ซ้ายเข้า
ตาย
โอ้ยกลางเนี่ย
ซ้ายตาย
ตายสองเม็ด
กลางเนียนนะ
กลางเนียนยังอยู่
ซ้ายเข้า
ทางป่าระวังกระป่าขอแป๊บ
ขวาขวา
ลิงขึ้นลิงขึ้น
ลิง
เอ้ยลิงขึ้น
ขวาเจ็บ
ลิงขวา
เสาขวา
ตายเข้า
เข้าซ้าย
โอ้โหเม็ดเดียว
กดอัด กดอัดคลิปยังพี่ไหน
หมดแล้ว ไม่ยิงคนไม่โดน
ไอ เอส เอฟ เจ็ดน่าจะเปลี่ยนตัวละเปลี่ยนคนเล่นละ
เดินเป็นเพื่อนเพื่ออะไรพี่ไหน
โอเคเล่น
ไม่เอาไอ้ไอ้ เขาเรียกเนียนดิ
พอละ แหมเดินเป็นเพื่อนกันเลย
บนโดด
มันโดดโอ้โหไม่นั่งยิง
เหี้ย
เอาขวาเหี้ย
ขวาขวาอยู่
ขวาตาย อิเลสตัวนึง
ตายแล้วตายแล้วอีเลส
ตาย
ขวา
ขวาอุ้ยเหี้ยแม่งให้เม็ดเดียวเลย
ขวาใกล้
โทษโทษไม่โดน
บนโดด
ไม่บอก
โดด
ตายเข้าตายเข้า
ตาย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 
กลางเนียน
โอ้สามเมตรไม่ตายได้ไงวะ
เอาขวายิงกู
เนียนกันเนี่ยไอ้เหยิน
กลางเนียนตาย
หลังเครื่องกำลังออก
บนโดด
กลางบ้าน
โดด
จริงนะ
บนโดดนะซ้ายเข้า
กลางเนียน
ตายหมด
แค่ขวาแบบใกล้อีกแล้ว ขวาแบบใกล้เหรอ
ใต้ถุนออกตาย
แม็ก
ตาย
อิดแม่งยังที่แตกเลยอีกกลางบ้าน
อิเลสอิเลส
ไอ้เหี้ยใต้ถุนไอ้สัตว์ควาย
กลางมา กลับไม่ทัน
โอ้โห
สวยเอิร์ธ กินเอ๋อหมดเลยเฮีย
บนโดด
กลางบ้าน ไอ้ยิงกลางบ้าน
กินเดียว
กลางมันชิดตาย
เยอะ
อยู่ไหนพี่เอิร์ธ
กลางมัน
ตาย
กลางบ้านมัน
ลงมาเลยสัตว์
กลางมัน ไปขวาตัว
โดนสัตว์
ตายวะ
กลางเนียน
การเรียนเจ็บ
กลับบ้านมาแล้ว
บนโดน
โอ้โห
เอามา
นอนนับดาว
กำมันชิด โอ้โหไม่ตาย การเนียน
ตาย
มาทำไมกูมาทำไม
ไอ้ไอ้บ้านนา
ว่าที่มาทำไมเลย
โดดโดดเนี่ยซ้ายระวังโดด
เว้ย
การเนียน
โอ้ยได้ตัวสวยเลย ปิ๊ง
ไม่เป็นไร
อ๋อเป็นสี่เหลือ เอาเนี่ย
กลางเนียนเยอะ
เล่นหัวนอก บนโดน
ขวา
ขวาตาย
เฮ้ย
โทษเอิร์ธยิงช่วยไม่ทัน
เอ้า
คนเกิดวะ จริงปะวะ โอ้เดินติดครับ
ยิงกูไม่โดนจริงเหรอวะ
เฮ้ย
โดด
เดี๋ยวหลัง
ไป
มันโดด
ไป โอ้ขวา
บนโดน
เอาเนียน
ตายโทษพี่บิม
โอ้
ชื่อบีมนะพี่เนี่ย
อ้าวโทษยิงไม่ทัน
อันนี้หว่า
เอ้ยอะไรวะ
การเนียนการเนียน
กลางเรียนนะพี่กลางเรียนกลางเรียนเจ็บมาก
ทางเนี้ย
ขวาออก <coughs> อินเลสตัวตาย
กลาง
มันโดด
ตำรวจการเนียน
กลางเรียนนะ
ขวา
ขวากลับ โอ้ขวาสอง
ไปไหนเอาพี่กลางมัน
ตายตายตาย
เหี้ยนั่นโคตรโง่
หมดแล้วพี่หมดแล้ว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 
โคตรบื้อหลังเครือ มันปล่อยเพื่อนตาย
โอ้
บนโดน
อยู่หลังเขื่อนเฉย
กลางมัน
เฮ้ยขวาออก กลางมันไม่โดน
ขวา
กลางบ้านอ่ะ
เดี๋ยวเล่าขวา
กลางมันชิดตาเอ้ยเจ็บ
ไอ้เหี้ยกลางมันชี้สองตัว กระโดดทำไม
โอ้
โอ้ย
วะ
ยเที่ยกลางเรียนสองตัว
ไอ้บุ๊กยิงไม่โดนอีก กลางมันเจ็บ
กลางมันตัวนึงกลางมันกลางมันชิดอ่ะ
ไม่ต้องออก
พอแล้วพี่ไอ้
เอ้าไอ้สัตว์ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
เห็นหน้าเนี่ย
<laughs> รออะไรอ่ะ
บนโดน ได้หนุน บนโดน
กลางเนี้ยกลางมันกลางมัน
นี่ไงไอ้เหี้ยโดนกูยิงขวาไปดิ
เอ้า ไอ้เหี้ยกูโดนหัวอีกแก
เจ็บเจ็บกลางมันอ่ะ หึ
กลางมันยังอยู่
กลางเนี่ย
ไม่ยิงขวามันว่ะ
เข้าขวา
บนโดดบนโดด เฮ้ยขวาเว็บใกล้
มาแล้วจ้า
อุ้ยขวาเยอะ
เนี่ยมันนั่งเนียนแดกยาเหรอ
แดกยาเหรอ
เดี๋ยวกูมึน
บนโดดแง่ง
มึงเดินซ้าย
โอ้โหเคียมันโดดลงมายิงกูโดยเฉพาะเลย
เอามัน เดือด
เฮ้ยหลังเขื่อนแล้ว
ที่เดินผ่าน
เฮ้ยขวาอีกแล้ว
เว้ย
กลางเนี่ย
เฮ้ยขวาเนียนโอ้โห
ตายยังหวานเดียว
ยังกลับมาแล้ว
กลับไปแล้ว
ขวาเจ็บมากนะขวาเจ็บ
รถ
ต่อยกัน
บนโดด
ขวาเจ็บแล้ว
เดินเดินออกมาเลย
เนี่ย
อุ้ยบนโดดไอ้เหี้ย
ขวากินเดียว อันเนี้ย
เอาเขาเนียนจะแม่กระโดด
อันนี้ยังอยู่นั่งชิดเลย
โอ้โหไม่โดน
ข้อเดียวไอ้
กลางเนี้ยกลับ
โดนจริงเหรอ
เฮ้ยมีคนวิ่งว่ะ
ไม่ตายขีดเดียว
ทำข้อสอบไปข้อเดียว
ปล่อยไปเลยพี่นาย
โอ้โห
กระโดดทำไม หืม